โหมดน่าเอ็นดูของยายหนูมีนา ไม่เคยเห็นเด็กขี้เซาใช่ไหมครับ อาการของเด็กหลังตื่นนอนเหมือนคนจริงๆเลยครับ ขอบอก เขาเนี่ยง่วงอยู่ครับ ไม่อยากจะตื่น ส่วนพี่ต้าหรือพี่เลี้ยง ถ้าเห็นเขาตื่นขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สิ่งที่ต้องรีบทำมากที่สุดที่ตามหลังมาจากนี้ก็คือ นมเนี่ยต้องพร้อมครับ ถ้าฟื้นขึ้นมาจริงๆเมื่อไหร่ มีเรื่องแล้วทันทีครับ เพราะว่าเด็กเขาเนี่ยจะหิวนมทันทีครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยตื่นมาเจอพี่จันก็เลยเบาๆหน่อยนึง มีเพื่อนคุยเพื่อนเล่นไปพลางๆก่อน ก็เลยไม่โวยวายอะไรครับ รูมุ้งน่ะฝีมือใครไม่รู้นะครับ ใหญ่ขึ้นทุกวัน เตรียมสะกดคำว่าพังรอไว้ได้เลยนะครับ พี่แอด
ขาดหมดแล้วลูก
ยุงมันหิวค่ะ แล้วมันจะกินเลือดใครล่ะคะ ก็เลือดมีนาไงล่ะคะ แล้วหนูอะคันไหม คันสิคะ แต่ว่ามีนาอดทนไง ทำไมต้องอดทน คนสวยใจดีไงล่ะคะพี่แอด งั้นเอามุ้งออกเลยดีไหมล่ะคะ พี่แอด ยุงตัวไหนฉลาดมันก็เข้าได้ ตัวไหนไม่ฉลาดก็ไปหากินเอง แบบนี้ยุติธรรมแล้วค่ะ จะเอามุ้งออกไปทำไมล่ะคะ โอเคแล้วแต่มีนาค่ะ แต่พี่แอดขอเถอะ อย่ากว้างไปกว่านี้อีกเลยนะ งานทุกคนเนี่ยจะได้ไม่เพิ่มอะลูก บ่นทุกวันบ่นเก่งจริงๆพี่แอดของหนูเนี่ย ไปหาอย่างอื่นทำดีกว่า ขี้เกียจยืนฟังคนขี้บ่นค่ะ ฝนตกตลอดเลยครับ บางวันมีนาเขาก็อยากเล่นฝน บางวันก็หลบฝนอยู่แต่ในคอกไม่ออกไปไหน เวลาว่างๆก็พยายามหากิจกรรมทำเองเล่นเองไปเรื่อยๆนะครับ พอเบื่อก็กลับเข้าไปนอนในคอก ช่วงนี้เนี่ยมีนาหลับกลางวันเก่งครับ พี่จันบอกว่านอนวันละหลายๆรอบเลย อาจจะเพราะว่าอากาศมันกำลังเย็นสบายครับ เลยใช้โอกาสที่มีเนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนที่จะหมดฝน ดูสิครับท่านอนเขาเนี่ยน่าหมั่นไส้จริงๆครับ นอนเอาหัวพาดบนกองฟาง ทำเป็นมีหมอนนอนหนุนกับเขาซะด้วย คลิปนี้กับน้องของเขาเป็นโหมดที่ดูแล้วอบอุ่นนะครับ น้องเขาเนี่ยอดทนกับพี่เขามากพอสมควร โดนพี่เนี่ยแกล้งในแต่ละวัน สภาพร่างกายเนี่ยคิดว่าบวมช้ำไปหมดแล้วครับ ถามว่าเขาเนี่ยรักน้องเขาไหม รักครับ เวลาไปไหนเนี่ยทั้งลากทั้งถีบพกติดตัวไปด้วยตลอด แม้กระทั่งบางวันเนี่ยยังเอาน้องไปนอนในคอกด้วยนะ วันนี้เนี่ยไม่รู้อารมณ์ไหนครับ อยากสอนน้องให้กินน้ำ ดูปากเขาสิครับ มีนาเขาเนี่ยสอนน้องให้กินน้ำจริงๆนะครับ ดูพี่มีนานะ พี่จะสอนให้หนูเนี่ยกินน้ำเอง กินน้ำเนี่ยเป็นเรื่องกล้วยๆเองนะ ที่หนูเนี่ยจะต้องหัดกินให้เป็น พี่จะสอนทีละขั้นตอนเลยนะ สอนรอบเดียวนะ ถ้าทำได้เนี่ย เดี๋ยวพี่ให้เงาะกิน1ลูก หนูโอเคไหมคะ งั้นเตรียมดูเลยนะ พี่จะสอนแล้วนะ ดูมีนาเขาสอนน้องก็เพลินดีนะครับ เก่งใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ถ้าน้องมีชีวิตจริงเนี่ยสงสัยคงวุ่นวายน่าดูครับ ถ้ามีพี่สาวแก่นแก้วเฟี้ยวเงาะขนาดนี้เนี่ย รับรองเลยครับ ทะเลาะกันทั้งวันยันทั้งคืนแน่ๆเลย บางทีสิ่งที่พี่แอดคิดผิดก็ได้นะคะ เพราะว่าคนสวยอย่างมีนาเนี่ยก็มีเหตุผลเยอะมากพอสมควรเลยนะคะ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ